กลับมาอยู่ใน part ของการรีวิวตัวรถกันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ที่ กำลังถ้าเห็นเต็ม YouTube เลยก็จะเป็นรีวิวเจ้าตัว mu X ตัว MY 2023 นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำตัว mu X MY 2023 เหมือนกันสำหรับคันข้างๆผมตัวนี้ก็คือรถตัวใหม่เลยเป็นรถ test drive สำหรับตอนนี้นะครับ mu X 2023 ก็จะตัดรุ่นออกไปรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับรุ่น Luxury ตอนนี้จะเหลือแค่รุ่น Active Elegant ที่ไม่ใช่ Elegant Smart แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Ultimate สำหรับตอนนี้ราคาที่ปรับขึ้นตัวเริ่มต้นตัว Active นะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินจะอยู่ที่ 1,154,000 นะครับ แล้วก็ Elegant จะอยู่ที่ 1,379,000 แล้วก็ Ultimate 1.9 จะอยู่ที่ 1,494,000 ถ้าสำหรับ 3.0 ตัวที่อยู่ข้างๆผมตัวนี้จะอยู่ที่ 1,539,000 นะครับแล้วก็ท็อปสุดเลยครับเพื่อ4ล้อจะอยู่ที่ 1,639,000 ทั้งนี้นะครับสำหรับสีขาวมุกแบบคันนี้จะบวกเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทในทุกรุ่นย่อยนะครับ สำหรับคันข้างๆผมคันนี้นะครับเป็น mu X 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน2ล้อสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างแต่ละจุดเป็นแบบไหนอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED ก็คือไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโคมลูกแก้ว สำหรับ ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED เหมือนกันเป็นแสงสีขาว ในจุดที่ปรับเปลี่ยนนะครับในตัว MY 2023 อย่างแรกเลยด้านหน้าปะทะกันมาเลยก็คือกระจังหน้านะครับมันใกล้เคียงกับเดิมก็จริงแต่ว่าสีมันจะปรับโทนให้เข้มขึ้นนะครับ สำหรับในชิ้นนี้ก็จะสีเข้มขึ้นถ้าเทียบจากเดิมนะเข้มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงพวกคิ้วขอบโครเมียมอะไรพวกนี้เหมือนเดิมอีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนก็คือในส่วนของเขี้ยวคู่หน้าตรงนี้ยังดูเป็นเงาเงาอยู่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า black chrome จะไม่ได้เป็นสีโครเมียมเงาแบบเดิมมันจะเป็นสีเหมือนโครเมียมรมดำนะครับทั้งที่เขี้ยว2ชิ้นตัวนี้ มันจะทำให้ในตัวกระจังหน้าดูใหญ่มีมิติ เซ็นเซอร์หน้าหลัง ยังเป็น8จุดเหมือนเดิมก็คือหน้า4จุดหลัง4จุดก็คือที่แก้ม2ข้างแล้วก็มีซ่อนอยู่ตรงใต้กระจังหน้าตรงนี้2จุด แล้วก็ในส่วนของตัว ทุกอย่างนะครับมันยังเป็นทรงเดิมอยู่ก็จะมี ที่ปรับเปลี่ยนสีก็คือในส่วนของตัวครอบตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ ปรับสีเป็นสีออกเทาๆนะครับ จากเดิมมันจะเป็นสีดำเนาะอันนี้ก็เป็นสีออกเทาๆแล้วก็ตัวชิ้น บัมเปอร์ตรงกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนสีเข้มขึ้น ในจุดอื่นก็คือยังเป็นทรงแบบรูปแบบเดิมนะเน้นปรับสีปรับอะไรพวกนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเลยที่ปรับเปลี่ยนก็คือตัวล้อแม็กนะครับสำหรับตัวรุ่น Elegant นะครับปรับเปลี่ยนลายล้อแม็กนะ สำหรับ mu X 2023 จะปรับเปลี่ยนลายล้อแม็ก2รุ่นก็คือ Active กับตัว Ultimate รุ่น Elegant ยังเป็นลายล้อแบบเดิมนะครับ สำหรับล้อ 20 นิ้ว รุ่นใหม่ตัวนี้ก็จะ ตัวเดิมมันจะเหมือนลายดอกไม้นะครับมันจะมีโค้งๆหน่อยตัวใหม่นี้มันจะดูแมนๆบึกบึนนะครับก็จะเป็นปัดเงา เหมือนเดิมนะครับ ด้านในก็จะเป็นสีเทาๆ ล้อมาเป็นขนาดไซส์เดิมนะครับ 20 นิ้วสำหรับรุ่น Ultimate รุ่น Elegant ก็ 18 นิ้ว Active จะ 17 นิ้ว ตัวนี้ก็มาด้วยยาง Bridgestone นะครับ Dueler เซ็ตช่วงล่างอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ปรับเปลี่ยนแค่เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ล้อลายนี้ก็ดูเท่อยู่นะครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าลูกค้าที่มาดูรถ ตอนนี้รถมันก็มาอยู่ได้หลายวันแล้ว ถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิงก็จะชอบแบบลายเดิม ถ้าผู้ชายก็จะชอบลายใหม่นะมันดูเท่บึกบึนดี ในจุดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นด้านข้างกระจกข้างก็ยังเป็นกระจกไฟเลี้ยว พับไฟฟ้ามีสวิตช์ปรับพับอยู่ที่ด้านในนะครับ ราวหลังคามีเหมือนเดิมราวหลังคามีในรุ่น Elegant กับ Ultimate นะครับราวหลังคาปรับสีใหม่นะ สีจะเข้มขึ้น ถ้าสังเกตดีๆราวหลังคาจะปรับสีเข้มขึ้นนะครับ อีกหนึ่งจุดของ Ultimate ที่เด่นๆเลยก็คือในส่วนของตัวกล้องคู่หน้าตัว Stereo Camera ตัวนี้ ที่ไว้ควบคุมระบบความปลอดภัยในส่วนของตัว ADAS นะครับ ระบบ ADAS ยังมีเท่าเดิมนะ ก็จะมีพวกแจ้งเตือนก่อนการชนการเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ เป็น Stop and Go มีเขาเรียกว่า การเข้าเกียร์ผิดอะไรถ้าหันหน้าเข้าหากำแพงนะครับ เราเข้าเกียร์เดินหน้าเหยียบคันเร่งปุ๊บ รอบเครื่องตัดเลย มี blind spot มีอะไรครบทุกอย่างเหมือนเดิม ตัวใบปัดน้ำฝนก็ยังเป็นแบบตัวเดิมนะครับ ปัดน้ำฝนมีที่ฉีดกระจกอยู่ที่ตัวก้านปัดเลย เวลาเรากระจกหน้ามันเลอะเนี่ยเราฉีดน้ำกระจกปุ๊บมันก็จะออกสองฝั่งตรงนี้ไม่ต้องพุ่งมาเพื่อบดบังทัศนวิสัยของเรานะครับ อีกหนึ่งจุดที่ถ้าเห็นอันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มจะเห็นชัดๆหน่อยในส่วนของตัวเส้น LED แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ถ้าสมมุติว่ารถเรามันฉุกเฉินแล้วจะชนด้านหน้าปุ๊บจะมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบตรงนี้เพื่อสะท้อนขึ้นมาที่กระจกให้เราเห็น ถ้าเรายังไม่เบรกรถเบรกให้เลย ก็เป็นตรงจุดนี้ อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกอื่นๆก็จะมีมือเปิดเป็นสีตัวรถนะครับ มือเปิดสีตามตัวรถมีสวิตช์ล็อกรถปลดล็อกรถทั้งสองฝั่งนะซ้ายขวาแล้วจะมีอีกหนึ่งจุดที่ฝาท้ายไฟฟ้า กระจกข้างก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ blind spot เหมือนเดิม ทีนี้ในตัว Elegant มีตัว blind spot กลับมาแล้วนะครับ ไม่ได้ตัดออกไปแบบตัว Smart แล้ว ตัวนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม บันไดข้างมีเหมือนเดิมนะครับ ตามมาตรฐานคิ้วขอบ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นโครเมียม เส้นด้านใต้นี้ ถ้าเป็น Active จะเป็นสีดำไม่ได้เป็นโครเมียมเงาแบบนี้ ยาวจนถึงกระจกตอน 3 เลย จะรีวิวละเอียดหน่อยจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ ระบบช่วงล่างก็ยังเป็นดิสเบรก4ล้อพร้อมกับตัวโช้คสปริงทั้งหน้าหลังนะครับ ด้านหลังไม่ได้เป็นแหนบนะ ในส่วนของด้านบน Elegant กับ Ultimate ก็จะเป็นตัว shark fin หรือครีบฉลามแบบนี้นะครับ สีตามตัวรถอยู่ด้านท้าย โคมไฟท้ายนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ ตัวโคมขอบพวกนี้เป็นสีดำที่ปรับเปลี่ยนก็คือตรงตัวครอบภายใน ตัวครอบภายในจากตัวเดิมเนี่ยตรงนี้ถ้าลูกค้าสังเกต ตรงด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นสีโครเมียมนะไอ้ตรงที่มีคำว่า mu-X ตัวใหม่จะปรับเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ มันจะรับเป็นดำดุไปเลยนะครับ จุดด้านท้ายที่ปรับเปลี่ยน นิดหน่อยนะครับเล็กน้อย ในตัวของตัวสปอยเลอร์ก็จะมีสปอยเลอร์อันน้อยเหมือนเดิม ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยไม่ได้มาเต็มทั้งเส้นนะมันจะมีอยู่ประมาณสักช่วงกลางๆเนี่ยประมาณ 3-4 เมตรอยู่ตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่3ในส่วนของจุดอีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนสีนะครับก็คือตัวกันชนท้ายหรือ bumper ท้ายตรงนี้ สีเข้มขึ้นจากเดิมมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินอันนี้จะเป็นสีเทา สีเข้มๆแล้วก็ล้อยางอะไหล่จะอยู่ในจุดด้านใต้ตรงนี้นะครับ ล้อยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับสำหรับรุ่น Elegant และ Ultimate จะเป็นล้อกระทะขนาด 18 นิ้วนะถ้าเป็นรุ่น Active จะเป็นล้อกระทะขนาด 17 นิ้ว อยู่ด้านท้ายตรงนี้มีจุดเปิดด้านใน แล้วก็ไฮไลท์1จุดของตัว mu X MY 2023 ก็คือ Step Sensor แบบเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว Smart Tailgate มีเพิ่ม Step Sensor นี่จะมีเซ็นเซอร์เพิ่มอีก 2 จุดตรงนี้ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมันจะรวมเป็นทั้งหมด 6 จุดเลยนะครับ แต่ว่า 2 จุดนี้ไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์ช่วยถอยนะ เป็นเซ็นเซอร์จับ ระยะของการเปิดฝาท้าย ในส่วนของการเปิดฝาท้ายเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ถ้าเราเปิดแบบ Step Sensor ก็คือเดินเข้าหาและให้รถเปิดนะ รถต้องล็อกอยู่สมมติผมกดรถล็อก สมมติว่าลูกค้าถือแฟ้มเอกสารถือของมาเยอะๆเลย เดินเข้าหาตัวรถตรงๆเลย จะได้ยินเสียงดังปิ๊บแล้วถอยหลังออก1ก้าว ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติแต่รถต้องล็อกนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีเผื่อแบบลูกค้าขนของเยอะๆอะไรเยอะๆมามือไม่มีแบบว่ากดเพื่อเปิดเซ็นเซอร์ฝาท้าย เดินเข้าและเดินออก เราเข้าหน้าตรงก็ออกหน้าตรง เข้าด้านข้างก็ออกด้านข้าง ฝาท้ายจะเปิดให้ แต่ก็คือก้าวเดินหน้าและถอยหลังมา1ก้าวพอนะครับ ถ้าเกินกว่า1ก้าวปุ๊บเดี๋ยวเซ็นเซอร์มันจะจับว่าเราไม่ได้ต้องการจะเปิดฝาท้ายจริง เวลาปิดลูกค้าสามารถกดปิดจากตรงฝาท้ายตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใช้ step sensor ในการปิดก็ได้นะครับ ถ้าใช้ step sensor ในการปิดก็คือก้าวเข้าไป1ก้าวเหมือนเดิม จะมีเสียงปิ๊บและก้าวถอยออกมาเลยเร็วๆ มันก็ยังไม่ปิดเหมือนเดิม เอาใหม่นะครับ ก้าวเข้า ก้าวออกเลย มันต้องไวนิดนึง เวลาผมพูดไปด้วยแล้วมันก้าวมันจะช้า ก้าวเข้าแล้วก้าวออกเลยทันทีถ้าปิดนะ ฝาท้ายก็จะปิดให้ออโต้ แต่พวกนี้ไม่ต้องกังวล ผมเน้น ถ้าผมแนะนำนะ เน้นใช้เวลาเปิด เวลาปิดเราก็วางของหมดแล้ว เรากดปิดเอาเองก็ได้ เดี๋ยวผมมาแนะนำในส่วนของตัว กุญแจรีโมท กุญแจรีโมทเหมือนเดิมนะครับ เป็นกุญแจแบบ เขาเรียกว่า Keyless Entry หรือ Smart Key นั่นแหละ ก็คือจะมีทั้งหมด 4 ปุ่ม สำหรับตัว Ultimate ก็จะมีเพิ่มเติมที่ปุ่มด้านบนตรงนี้ จะเป็นสำหรับ Start Engine Start เครื่องยนต์ Start เพื่อวอร์มเครื่อง วอร์มแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ปุ่มด้านบน ปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็เปิดฝาท้ายจากรีโมท ตรงนี้ก็เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันในจุดที่ปรับเปลี่ยน ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในจุดที่ปรับเปลี่ยนปะทะมาอย่างแรกเลยในตัวแผงประตูด้านข้าง สังเกตเห็นสีที่เปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวบุพวกหนังแผงประตูเบาะหนังอะไรภายในเนี่ยจะเปลี่ยนสีเป็น สีเขาเรียกว่า Macchiato Brown เป็นสีแบบสีกาแฟนะครับ จะว่าเข้มขึ้นหรืออ่อนลงก็แล้วแต่คนมองนะ แต่สีมันจะดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มากขึ้น ในส่วนของแผงด้านข้างตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนสีจากเดิมเป็น Champagne Gold นะเป็นสีออกส้มๆ ตัวใหม่ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแบบนี้นะครับ มี ambient light ด้านใต้นี้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นพวก piano black ดำเงานะครับ ขอบด้านบน แล้วก็ตรงมือเปิด ตรงสวิตช์ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลก็ปรับเปลี่ยนสีนะจากเดิมเป็นสีดำ ตอนนี้ก็ได้ปรับเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ คอนโซลด้านบนตรงนี้ เปลี่ยนสีเป็น two-tone ตอนแรกที่ผมอ่านในแคตตาล็อกเขาบอกว่าปรับสีภายในใหม่เป็นแบบ two-tone ก็เข้าใจนึกว่าเบาะปรับเป็น two-tone แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เบาะเป็นสีล้วนสี Macchiato Brown แบบล้วนๆเลย ที่เป็น two-tone ก็คือตัดสีตรง คอนโซลด้านหน้า แล้วก็พวกที่วางแขนด้านข้าง แล้วก็ตรง กันตรงเข่าตรงคอนโซลกลาง นะในจุดนี้จะตัดสี เปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น เบาะนั่งกับ แผงประตูนี้สีเดียวกันนะครับเปลี่ยนเป็นสีใหม่สีเดิมเอาง่ายๆเลยสีเดิมคือชาไทย สีใหม่คือกาแฟ ต้องมาดูคันจริงนะครับ ถ้าดูในคลิปวิดีโอมันอาจจะดูสีเหลื่อมๆเพราะว่า กล้องมันจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย สำหรับในตัว Ultimate นะครับ ก็ยังเป็น ในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งคนขับปรับ 8 ทิศทาง ฝั่งคนนั่งข้างปรับ 4 นะครับ ถ้าเป็น Elegant จะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนนั่งตรงนี้ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังพร้อมกับ multifunction ทั้งสองฝั่ง อีกนิดนึงในส่วนของตัว ที่เป็น Champagne Gold นะที่ผมบอกไป พวกคิ้วขอบตรงใต้คอนโซลตรงนี้ก็เปลี่ยนเฉดสีใหม่หมด หน้าจอยังเป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ Android Auto ถ้า Android Auto ต้องเสียบสายนะ ลิงก์เข้าในส่วนของจอเดิมเราได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ในส่วนของตัวแผงควบคุมตรงนี้เนาะ แผงควบคุมตรงนี้ก็จะมีถ้าเดิมๆนะจะมีอยู่ 3 ปุ่ม ก็จะมีปุ่มเปิด แอร์ตอน 2 ตอน 3 นะครับ จะเป็นปุ่มนี้ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจะเป็นปุ่มนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ต้องกดค้างนะครับ เพื่อเขาเรียกว่ากันมือไปโดนกดเล่น แล้วก็จะเป็นอีกปุ่มหนึ่ง ตัวนี้เป็นปุ่ม off ตัว Step Sensor ที่เปิดปิดฝาท้าย เผื่อเราไม่ต้องการแบบว่าเดินเข้าเดินออกให้มันเปิดเปิดปิดปิดเราสามารถกดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ มีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม ตรงนี้ก็เป็นช่องเก๊ะใส่เหรียญใส่อะไรธรรมดานะครับ ปกติ แล้วก็ Ultimate อีกหนึ่งจุดพูดไม่ได้เลยก็คือมี Paddle Shift หลัง พวงมาลัยเรา Paddle Shift ขวาบวกซ้ายลบนะครับ เพื่อไว้ใช้เป็นเกียร์เล่นเป็นเกียร์ Manual Mode เบรกยังเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ auto brake hold เหมือนเดิม กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังเป็นกระจก ตัดแสงออโต้นะครับ มีปุ่มตรงกลางไว้เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บไฟสีเขียวจะติดอันนี้ ฝั่งขวาตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวรูรับเซ็นเซอร์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ จะมีไฟติดแค่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวรูรับเซ็นเซอร์เฉยๆ แล้วก็ในเก๊ะเก็บของไม่มีช่องใส่ซีดีมาเหมือนเดิม เก็บของได้จุๆเลย ที่วางแก้วน้ำก็วาง ขวดใหญ่ได้เลยนะครับ ซ้ายขวาลำโพงในตัวรถสำหรับรุ่น Elegant และ Ultimate มีทั้งหมด 8 จุดนะครับ ก็จะมีคู่หน้าตรงนี้ 2 แล้วก็ที่ ประตูทั้ง 4 บานก็คือจะมี 4 เป็น 6 แล้วก็จะมี tweeter ในส่วนของตอน 2 อีก 2 ก็เป็น 8 นะครับ ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ก็จะเป็นคู่หน้าแล้วก็เป็นตรงเบาะด้านข้างตรงนี้ แล้วก็เป็นม่านนิรภัยยาวจนถึงตอน 3 นะครับ ในรุ่น Elegant กับ Ultimate นะ ถ้ารุ่น Active จะมีแค่คู่หน้านะครับ ในส่วนของถุงลมนิรภัย ในจุดอื่นๆก็จะเป็นตรงนี้นะ ถ้าลูกค้าจะต่อเป็น Android Auto <coughs> สามารถเปิดสาย USB ตรงนี้เสียบเข้าได้ มีช่อง USB มี AUX อยู่ด้านข้าง แล้วก็เป็นปุ่มตามมาตรฐานนะครับ ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า ปิดตัว i-stop แล้วก็ปิดพวกระบบ ESC TCS แล้วก็จะเป็นระบบลงทางลาดชัน ช่วยเหลือกันไปเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งจุดก็คือ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกนิดนึง ในส่วนของ Ultimate มันจะมีไฟ dome light ตรงนี้ ที่จะแตกต่างจากตัว Elegant นะ ไฟ dome light จะเป็นไฟลอยๆ จางๆ นะครับ เพื่อไว้ส่องเผื่อเราจะหาเหรียญหรือหาอะไร เป็นไฟ dome light เขาเรียกคือไฟตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็นไฟอ่านหนังสือปกติ มีช่องเก็บแว่น ตอนนี้ mu X จะมีช่องเก็บแว่นแบบนี้ทุกรุ่นแล้วนะ Active ก็ปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ มีไฟอ่านหนังสือแล้วก็ช่องเก็บแว่นแล้ว ในส่วนของบังแดดก็เป็นบังแดดกระจกมีไฟทั้งคู่หน้านะครับ ไว้แต่งหน้าได้ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวเราไปดูตอน 2 กันนะครับ โอเค ในส่วนของตอน 2 นะครับ ก็อยากให้ดูที่ตรงแผงประตูที่บอกว่ามี tweeter ก็คือเป็นช่องลำโพง เล็กๆ ตรงนั้น ลำโพงก็จะมีทั้งหมด 8 จุดนะครับ แล้วก็จะมีตัว power outlet อยู่ตรงนี้สามารถ เสียบเป็นไฟบ้านได้ ใช้ไฟได้ทั้งหมด 150 วัตต์นะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์ จะเป็น fast charge หรืออะไรตรงนี้ก็ได้ แล้วพร้อมกับ USB fast charge 2 ช่อง ตรงนี้ มีในรุ่น Elegant และ Ultimate นะครับ ถ้าตัว Active จะไม่มีเนาะ ตอน 2 ก็ปรับเปลี่ยนเบาะสีเบาะเหมือนกันเป็น Macchiato Brown แล้วก็พร้อมกับตัวนี้นะมันจะมีในส่วนของตัว ถ้าลูกค้ามีลูกน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อตัวคาร์ซีทที่มันมี ISOFIX ก็ได้ มีตำแหน่งบอกอยู่นะครับอย่างเช่นตรงนี้ ตำแหน่งบอกเราสามารถเปิดผ้าตรงนี้ออกมาได้เลย นะด้านในก็จะมีเป็นขาเหล็ก สำหรับใส่ตัวคาร์ซีทสองฝั่งตรงนี้ โอเคตอน 2 ก็ได้มีในส่วนของที่วางแขนเราสามารถดึงลงมาได้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วซ่อนอยู่ตรงนี้อีก จะดึงออกมาได้2 step เก็บเข้าไปก็ได้เพื่อวางของดันเข้าไปได้เลย เบาะจะเป็น 40-60 นะครับก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง 60 ฝั่งนู้นจะเป็น 40 เพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าจะขึ้นไปนั่งตอน 3 ก็จะขึ้นตรงนี้เป็นหลัก การเปิดปิดก็เป็นแบบว่า one touch นะครับก็คือทีเดียวเลยดึงขึ้นมาตรงๆทีเดียวเบาะจะเด้งไป2จังหวะเพื่อขึ้นนั่งตอน 3 ก็ได้นะครับขึ้นลงง่ายสะดวก เวลาพับก็ปิดกระแทกลงมาเลยแล้วก็ยกขึ้นปรับเอนได้นะครับทั้งสองฝั่งอันนี้คือปรับเอนสุดนะนั่งกันสบายๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตอน 2 อีกนิดนึงก็คือในส่วนของตัวสวิตช์ปรับแอร์ตอน 2 จะอยู่ตรงเพดานตรงนี้นะ แต่ว่าปุ่มเปิดปิดก็คือต้องให้ผู้ขับขี่เป็นคนเปิดให้ถ้าสมมติมีคนนั่งตอน 2 หลังจากเปิดแล้วเราก็มาปรับ ความแรงพัดลมแอร์ตรงนี้ได้ แต่ความเย็นจะอ้างอิงจาก ด้านหน้านะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะสำหรับ Elegant กับ Ultimate แยกเป็น Dual Zone ซ้ายขวา ฝาท้ายของ Elegant และ Ultimate จะเป็นแบบ Smart Tailgate หรือว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ก็รองรับมาด้วยฝาท้ายตัวนี้เป็น composite เบาๆนะครับแต่แข็งแรงเท่ากับเหล็ก เบาะตอน 3 ก็ยังเป็นสี Macchiato Brown เหมือนเดิมวิธีการพับก็ง่ายๆ สำหรับ Isuzu เราออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ ก็คือถ้าตัวนี้มันพับกลางอยู่เนาะสามารถปรับเอนได้สูงสุดถึง 22 องศา นั่งสบายขึ้นแต่ว่าอาจจะเสียพื้นที่ในการวางสิ่งของตรงนี้ไปได้แต่ว่าก็เน้นนั่งสบายๆไปเลยค่อยไปซื้อ rack หลังคามาติดตั้งเพิ่มได้วิธีพับก็คือจะมีเชือกตัวนี้อยู่ดึงและดันได้เลยครับ ปล่อยลงไปได้เลย สามารถพับราบยาวได้ทั้ง2ตอนเลยนะครับตอน2ก็พับราบยาวเพื่อบรรทุกของก็ได้ ใช้งานง่ายๆมีช่องเก็บของเล็กๆไว้ตรงนี้เผื่อลูกค้าใส่รองเท้าแตะหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถมาวางในช่องนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นรูสำหรับการถอดตัวยางอะไหล่นะครับ ตัวยางอะไหล่ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ พวกแม่แรง แล้วก็ในส่วนของตัวตะเกียบถอดล้อก็อยู่ในช่องฝั่งนี้ จะอยู่ในช่องนี้ แม่แรงจะเป็นแม่แรงไฮดรอลิกนะครับซ่อนอยู่ด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของตัว ฝาถังน้ำมันก็เป็นฝาถังน้ำมันแบบไม่มีที่ดึงเปิดนะก็คือเหมือนเดิม ปลดล็อกรถตีซะว่าตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยเป็น ประตู1บานปลดล็อกรถปุ๊บเดี๋ยวเด็กปั๊มก็จะมาจิ้มที่ฝาถังปึ๊บเพื่อเปิดเติมน้ำมันได้ น้ำมันเติมดีเซล ถ้าในประเทศไทยก็ B7 ถึง B20 เติมได้หมดนะครับ สำหรับ mu X ของเรา ตัวนี้เป็น 3.0 นะ 3.0 กับ 1.9 ภายนอกดูไม่ออกเลยนะนอกจากจะฟังเสียงเครื่อง ทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นเป็นตัว 4x4 จะมีตัวโลโก้ 4x4 แปะที่ด้านท้ายอีก1จุด อันนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบว่า full review สีจริงๆมันจะมีสีใหม่ก็คือสี Glacier Blue Mica หรือว่าสีน้ำเงินนะครับมาทดแทนสีน้ำตาลนะตอนนี้ก็คือสีน้ำตาลตัดออกเป็นสีน้ำเงินใหม่ เดี๋ยวสีน้ำเงินผมมีถ่าย insert ไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาสีมาแนบให้ดูว่าสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้าง ความสวยงามต่างจาก สีอื่นแบบไหน สีน้ำเงินมันจะไม่ใช่น้ำเงินแบบแจ๊สว่างไปเลยนะครับสีน้ำเงินจะเป็นสีน้ำเงินแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยคล้ายๆกับสีเทาหรือว่าเงินไอซ์เบิร์กเดิมแต่ว่าเพิ่มสีน้ำเงินเฉดสีปรับสว่างขึ้น สำหรับคันนี้ก็เป็นสียอดฮิตหรือว่าสีขาวมุกของเราสำหรับราคาปรับเปลี่ยนแล้วนะอย่างที่ผมแจ้งไปข้างต้น ยังไงถ้าลูกค้าสนใจ Isuzu Mu X ก็ดูรีวิวผมเป็นข้อมูลไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีรีวิวเจาะลึกจุดอื่นๆแนะนำเรื่องวิธีการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงฝากติดตามอิฐ Isuzu ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อิฐด้วยช่องทางการติดตามของผมนะครับก็จะมี Facebook อิฐ Isuzu ภาษาไทยพิมพ์ได้เลยหรือว่าเป็นทางเพจก็จะเป็น Isuzu เมโทรชัยพฤกษ์อิฐ Isuzu นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ อิฐ Isuzu เมโทรชัยพฤกษ์นะครับสับไปสับมาแต่ยังไงอิฐ Isuzu ขึ้นแน่นอน เบอร์โทรผม 0939079070 นะครับอิฐรับเองทุกสายถ้าไม่ว่างเดี๋ยวผมจะให้น้องทีมงานโทรหานะครับ สามารถ add ไลน์ทีมงาน ผมตอบเองด้วยมีทีมแอดมินช่วยตอบด้วยเดี๋ยวจะมีลิงก์ไลน์ลงไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะลงราคาลงอะไรไว้ให้โปรโมชั่นดีๆทักมาถามกันได้นะครับยินดีดูแลนะครับ สำหรับวันนี้อิฐไปก่อนแล้วสวัสดีครับ